เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ที่กำลังขึ้นอยู่ณตอนนี้เลย ต่างประเทศชอบทำกันมาก เดี๋ยวผมจะมาสอนทำในโปรแกรม premierepro ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จหมดแล้วนะ เราคลุมดำที่ข้อความทั้งหมดก่อน จากนั้นไปที่ Graphic and Title นะ แล้วก็กดอัปเกรดตรงนี้นะ จริงๆมันมีให้กดนะ แต่ผมกดกดมาแล้ว มันจะขึ้นแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราต้องดึงกราฟิกที่เราเพิ่งสร้างมานะ ดึงลงมา เพราะว่ามันจะทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันทำงานได้ แล้วก็ดึงเรียงกันมาเลยครับ ผมน่าจะเป็นอันนี้ไปข้างบน แล้วเราก็มาเลย ตัดให้มันตรงช่องที่เราพูดก็พอแล้วครับ ไม่ต้องอะไรเยอะมาก แต่ขั้นตอนนี้ใช้เวลาพอสมควรอยู่นิดหน่อย เพื่อความเท่ของคลิปวิดีโอของเรา ไม่ใช่ว่ามันจะเรียงกันให้นะครับ ต้องดูให้ดีว่าเราใส่ถูกไหม ถ้าใส่ไม่ถูกก็แก้ไขครับ ใส่ให้มันตรงในช่วงจังหวะที่เราพูดก่อน โอเค ผมเรียงเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็ลากลงมาเยอะๆข้างล่างเลย แล้วตัวหนังสือที่เราเพิ่งทำไปเนี่ย ไอ้ที่มันสามารถแก้ไขได้เนี่ย ผมจะแยกเอาไว้ก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ซูมไปเลยครับ ซูมไป มาที่ช่องตัดระหว่างตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปค้นหาเอฟเฟกต์ครับ ก็พิมพ์ตามผมเลย M O R P นี่ครับอยู่ตรงนี้เลย ลากลงมาใส่ตรงช่องระหว่างตรงนี้ พอลากมาใส่เสร็จนะครับ ขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ ดับเบิลคลิกไป เราจะเอาที่ ห้า เฟรมนะ พิมพ์เลข ห้า ไปเลย กด Enter เห็นปะมันเริ่มเปลี่ยนละ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ให้เป็นสีขาวนะ แล้วก็กด Ctrl C ครับ เพื่อเป็นการ Copy Effect แล้วก็ใส่ตรงช่องแดงนะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลุมทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl V นี่ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นเรายังไม่จบนะครับ ให้เราสร้าง adjustment layer ขึ้นมา โดยที่คลิกขวาบริเวณพื้นที่ว่างตรงนี้นะ แล้วก็ไปที่ new item กด adjustment layer ขึ้นมา ผมแนะนำนะ ให้เป็น ห้าสิบเก้า เฟรมขึ้นไป แล้วก็กดโอเค ในกรณีที่คนสร้างแค่ข้อความเฉยๆเนี่ย สามารถเอา adjustment layer มาใส่ข้อความได้เลย แต่ผมมีวิดีโอด้วยไง มันเลยต้องคุมทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อสร้าง nest นะ แล้วก็ไปที่ nest กดโอเค แล้วก็ดับเบิลคลิกครับ มามันก็จะมาให้แก้แค่ข้อความเท่านั้นนะ แล้วก็เอา adjustment layer เนี่ยใส่ ใส่ให้มันตรงกับเอฟเฟกต์ที่เราเพิ่งใส่มานะ จากนั้นนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์เหมือนเดิม พิมพ์ค้นหา B L U R มันจะอยู่ตรงนี้ครับ direction blur นะ กดลากลงมาเลย ใส่ตรงที่ adjustment layer นะ พอเราลากมาใส่เสร็จอะเราไปดูที่ effect control นะ กดตรงนี้เราที่ effect control แต่ถ้าเกิดมันยังเป็นว่างอยู่นะ ให้กด adjustment layer หนึ่งครั้ง ข้างบนเนี่ยให้ใส่ เก้าสิบ ไปเลยนะ ค้างไว้ ให้กดตรงรูปนาฬิกามันอะ แล้วเราก็กดชิปค้างไว้ครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะ นี่มันจะล็อกตรงช่องตัดให้เลย แล้วเราก็ใส่ตรงนี้เป็นเลข สิบห้า ครับ แล้วเราก็มาที่เฟรมสุดท้ายนะ เลขศูนย์เลย นี่มันก็จะประมาณนี้ มันจะมีความเบลอขึ้นมานิดนึงอะ กดที่ adjustment layer หนึ่งครั้ง กด Control ค้างไว้ กด C การ copy เหมือนเดิม แล้วก็กด Control C ให้ตรงกับเอฟเฟกต์ทั้งหมดเลยครับ จริงๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราลองมาดูผลลัพธ์ หรือว่าใครอยากจะใส่แบบให้ตัวหนังสือมันลอยๆก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเพิ่มความเท่อะตัวหนังสือลอยๆ เดี๋ยวผมมาสอนให้อีกทีแล้วกันนะครับ